การจูนจิตพิเศษ เพื่อที่จะทำให้เราได้รับรู้ถึงความรู้สึก ผ่านลมหายใจ ผ่านความรับรู้แห่งสติสัมปชัญญะ หรือรับรู้เท่าทันความคิด คือวิธีการ ในยุค New Normal ในโลกยุคใหม่ ที่เราทุกคนต้องทำตัวให้เป็นธรรมชาติ ทำตัวเป็นธรรมชาติหมายความว่าเราจะต้องไม่เร่งรัดกับชีวิต ไม่เคร่งเครียด หรือจมปลักกับตัวเอง หรือว่าวุ่นกับเรื่องที่ทำให้เราสูญเสียเวลา และหมดเรี่ยวแรง Super Tuning เป็นปฏิบัติการพิเศษ ของการตั้งรหัสลับ ที่เราจะเข้าถึงความรู้สึก ของความมีชีวิตชีวา ของความสงบและความเบิกบาน ของหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ที่เรากำลังต่อยอดวงจรของชีวิตไปสู่ความสำเร็จที่เราปรารถนา ตอนที่เราจูนจิตที่เราเรียกว่า Super Tuning เนี่ย มันจะเกิดปฏิกิริยาในระดับอะตอม หรือในระดับเซลล์ ซึ่งเป็นเครือข่ายชีวิตของเรา ระหว่างที่เรากำลังเกิดการทำสมาธิหรือเกิดการต่อวงจรพิเศษนั้น จิตของเราจะเกิดความรู้สึก มากมายหลากหลาย เช่นสงบ กระปรี้กระเปร่า มีความปิ๊งแวบ มีความรู้สึกซาบซ่าน มีความคิดที่มันปราดเปรื่อง รวดเร็วและชัดเจนกับตัวเอง ทั้งหมดนี้ก็คือระบบปฏิบัติการ ที่มันเชื่อมต่อเครือข่ายของสมอง ผ่าน ดี เอ็น เอ ผ่านยีน แล้วกระตุ้นการทำงาน จนทำให้ต่อมไร้ท่อ ไม่ว่าจะเป็นต่อมเอนโดไครน์ที่หลั่งสารแห่งความสุข คือสารเอนโดรฟิน หรือทำให้ชะลอการกระตุ้นอารมณ์ในเชิงของความคิดที่มันรุนแรง ที่ทำให้สมองหลั่งสารอะดรีนาลีน คือความรู้สึกว่าวุ่นตื่นเต้น หรือความรู้สึกบีบคั้นจะลดลงโดยปริยาย และการจูนจิตจะทำให้เราพบคำตอบหรือวิธีการที่ดีกว่า ที่ผมชอบพูดอยู่เสมอว่า เป้าหมายจะต้องชัดเจนว่าเราอยากจะสำเร็จ เราอยากจะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดี เราต้องรู้สึกกับสิ่งที่เราต้องการก่อน เราต้องยอมรับว่าเราจะเป็นคนคนนั้นก่อน เราต้อง confirm contact ตัวเอง ว่าเราจะเป็นมหาเศรษฐี ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างคนรวย ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างคนที่มีความสุข ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างเศรษฐีผู้มี ผู้มีความใจบุญเศรษฐีใจบุญนั่นเอง และถ้าเราพร้อมแล้วในระบบปฏิบัติการนี้ เราก็แค่เชื่อมโยงความรู้สึกที่ทรงพลังนี้ ที่เราเรียกว่าการต่อวงจรแบบ High Speed Jumping คือการต่อวงจรเข้าไปสู่จิตใต้สำนึกอย่างรวดเร็วที่สุด จนเกิดความรู้สึก ที่มันทรงพลัง และเมื่อเราทบทวนตัวเองอยู่เรื่อยๆ ถึงภารกิจหรือความรู้สึกด้านบวก จนทำให้เกิดพลังงานแห่งความสุข จนทำให้เกิดความรู้สึกที่เต็มไปด้วยหัวใจที่มันทรงพลัง ที่เราเรียกว่าวูบวาบซาบซ่าน จนจิตวิญญาณมันแน่วแน่มั่นคงกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และ ทรงพลัง ความสำเร็จก็จะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้อย่างง่ายดายนี่แหละคือ Super Tuning วิธีการปฏิวัติจิตใต้สำนึกผ่านกระบวนการของการต่อวงจรจิตที่เราเรียกว่า Quantum Leap คือการก้าวกระโดดของจิตใต้สำนึกสู่ สภาวะใหม่ ที่ทำให้เราสามารถใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดี และประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราปรารถนาได้อย่างรวดเร็วชั่วพริบตา ขอให้พวกเราทุกคนเตรียมตัวเข้าสู่ระบบปฏิบัติการพิเศษนี้ จากการเชื่อมวงจรพิเศษโดยตรงกับจักรวาล นี่คือ Super Tuning ระบบปฏิบัติการสุดยอดในการใช้ชีวิตในโลกยุคใหม่ New Normal ที่พร้อมแล้วครับที่จะต่อวงจรพิเศษให้กับพวกเราทุกคน ที่ประเทศไทยและผู้คนทั่วโลก และนี่คือ ระบบปฏิบัติการทางจิต ที่จะ นำพาพวกเราทุกคนสู่ความสำเร็จแบบชั่วพริบตา